สมเด็จพระเด่นแท้ศรีพไทย พระสิริโฉมเลิศพิไลก่องเกื้อ พระนามเพริศประภัยสครานยิ่ง พระมิ่งขวัญพระศกเอื้อเอกแท้บดินทร์ภักดิ์ คาบนี้สุมงคลณเฉลิมพระชนจักร รังสรรค์ประดิษฐ์อักษรศรีเกษมแสน มุ่งหมายถวายชัยยศไกรกระเดื่องแดน ราชลักษณ์ตลอดแคว้นหรือจะแม้นสิเปรียบใด3 มิถุนายน ราชมวงกมลพิสมัย รักชื่นชมพิรมใจ บรมราชินีไทยวัคขุวัต ราชกิจสลิดสันหฤหันมโนจรัส คู่ภูมินโสมนัสเสวยสุขรัตเจริญนาน เจริญศรีสุภเจิมเฉลิมพระชนมพรรษา มงคลเกษมสาร พระอายุวันนะสุขสราน พระพละสืบสารสุนทรี ปวงข้าประนมก้มเสียนราบ น้อมจิตกราบพระศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศสี โปรดประทานพรพร้องสดุดี พระบรมราชินีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านางสาวดารณีเวนุจันทร์นายกสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการ เจ้าหน้าที่และสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ทั่วประเทศ